ไมทำทำไมปู่ถึงเลิกทำครับ
เจ้ามือติดหนี้เจ้ามือบ่มาจ่ายไม่เศร้าเลยเบียร์เลย
เอ้า ถูกจนเจ้ามือไม่จ่าย
มันสี่ห้าหมื่นสิ
ปาดเลยเลยเลิกทำเลย
เศร้าเลย
ก็เลย
กูใบอะกูบ่เอาแล้ว
ก็เลยกลับมาทำใหม่เหรอครับ ปู่
อืม
โอ้
นี่จังวันศุกร์งวดจะมา
อาครับ ขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดอ่าพระธุดงค์เมรุลางนะครับเนาะครับก็มีสายบุญนะครับลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นะได้ส่งแนวทางตัวเลขมางวดที่ผ่านมาก็ 62 นะครับเนาะอ่าได้ส่งตัวเลขมานะครับเป็นเลขรับคุณนายนะครับขออนุญาตตั้งชื่อแบบนี้เนาะเพราะว่าเป็นคุณนายที่อุปถากสร้างวัดสร้างวาอยู่ที่นี่นะครับผมได้ส่งแนวทางมาให้ ครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันกับหลวงปู่ดีกว่านะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนะครับ ผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไปเดี๋ยวตามแอดมินมานะครับ ผมสำหรับแนวทางปู่เนาะปู่เมรุล้างนะครับ ผมนมัสการครับปู่ครับ
อ่าอ่าอ่าเจริญพรลำด้วย
โอ้เป็นปึกเลยเนาะปู่เนาะ
นี่ตำรา
ตำรา
ตำรา
อืมนี่ตัว
ครับ
มาตัวเดียวนี่เจ็ดสามเจ็ดสองแปดสามแปดสอง
อื
หกสอง
ห้าสอง
มเอาปู่ครับ ไอคุณนายยังส่งตัวเลขมาอยู่ไหมครับ เลขล็อกเนี่ยครับปู่
บัว หายแล้ว
อ๋อทำไมครับปู่
หึ
เป็นยังไงครับ
ต้องเราแกล้งกู
อ๋อบอกแม่นไหมครับปู่
วันจะว่างเราเป็นผู้นี้
โอ้
เราเป็นผู้ล็อกเองเนาะอย่าปิงปังมันเราเฮ็ด
โอ้ก็คือว่า
ของสปปลาวมันเราเฮ็ด
อืม
ระวังแห้งไหล
อืม
แล้วก็เจ้าสิว่าเปิดเผยความลับงาน
โอ้ก็ก็คือว่าถูกมาตลอดเลยแหละครับปู่
สามตัวเพียงถึง
สามตัวเลย
นี่ได้สามตัวมา
โอ
สามตัวตลอดโอ้
้
เป็นเลขลับ เขาบ่ให้เปิดเผยเนาะปู่เราบ่เว้าเนาะ
บ้านก็เลยบ่ได้นี่เรา
ครับ
พอส่งนี่ไปปั๊บส่งไล่ไปส่งมันพระเพื่อน แล้วบอกเลยแล้วว่าให้ส่งส่งไม่ได้
โอ้ก็คือว่ามีมีปู่ได้อยู่องค์เดียวใช่ไหมครับเขาส่งมาให้ปู่ใช่ไหมครับ
บัดนี้เราหูท่าน
อ๋อ
พอเบิ่งไล่เราพออันมันสมาชิกกับเรา
ครับ
สี่ปีนี่ล่ะ
ส่งมาให้ปู่นี่สี่ปีแล้ว
บ่ปีว่างั้นบางภาษาหันเราบ่ได้มา
ครับ อืม
มีแต่เบิ่งเอานี่นี่เราก็เราก็บอกนี่ก็สิถึงงวดหลัง
ครับ งวดนี้ได้หรือยังครับปู่
ผู้ซื้อแล้ว
ปู่คือได้ไวแท้
เนาะกูว่ามันออกนี่กูก็จดไว้แล้วเนาะ
ได้ทันทีแล้วเนาะปู่เนาะ
ในปู่ปู่จดไว้ไหนครับ
ตรงนี้เด้อที่มันออกเนี่ย แปดแล้ววันที่หนึ่ง
เก้าหกสองนี่แหละครับปู่
แล้ววันที่หนึ่งนี่แล้ววันที่ห้ากูก็ว่าบวยมึงจะไปใส่วัน
เออ
พอพูดมีสองมีสามอยู่แล้วมึง
อืม
ครับ
หนีไปใส่สองเจ็ดเจ็ดสอง
อ่า
หาสองสองหายี่สิบหกสอง
อืม
เงียบแล้วมันของวันนี้
อืม
หามาตัวเดียวสามมาตัวเดียว
ครับ
หาตัวใส่ประกันข้อ
เลขวิ่งบ่จ้าวิ่งวิ่งหาก็สาม
ฮะ เออ
โอ
คัน้สามมามันจะมาบนเพื่อเพื่อมาล่างอะมันจะมาที่มันบ่ได้ปากกามามาหา
เดี๋ยวเอาเลขวิ่งก่อน วิ่งห้ากับสาม
วิ่งวิ่งห้ากับสามเหรอครับปู่เดี๋ยวเดี๋ยวปู่บอกก็ได้ครับ
แม่น
เดี๋ยวลูกจดใส่นั่นก็ได้ครับปู่เดี๋ยวจดใส่นี่ก็ได้
เดี๋ยวสิจดปูปูมีตัวใดแน่ปูบอกมา
มีหากับสาม
ครับ
จับปูมีบ่ปู
วิ่ง จับคู่
ครับ ปู่บอกมาก็ได้ครับ เดี๋ยวจดเอาครับ
อืม
มันมาศูนย์สาม
โอ้
โอ้ตัวมากเลยปูจ้า
โห
คันมามันมาล่างอยู่ก็บ่แน่หรอกว่า
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมันที่เจ็ดแปดห้า
ครับ
แปดห้า
สองห้า
สองห้า
เก้าห้าทีนึงเก้าห้าทีนึง
เก้าห้า
ราคานี่เด่นได้บ่ปู
เมื่อวานผู้ที่ข้อประกันทั้งหมดเจ็ดนั่นแหละ
โอ้ข้อประกันว่าซั่น
โอ้
พ้นมาตัวเดียว
ห้านี่นะครับปู่
อืม
อ่าสามก็มาตัวเดียวมาสองตัวเท่านั้นมันหายังไงที่ยัง
สามตัวมีไหมครับปู่
ฮะ
สามตัวจับตัวไหน
สามตัวสี่แปดหก
สี่แปดหก
จ้า
สี่สองบุบบุบสี่สองห้า
สี่สองห้า
อืมมาลงหาสองหาคือเก่า
อืมบ่สั่นกะสี่สองสามไปสั่น
บ่
สี่สองสาม
ชุดสามตัว บัดนี้ชุด อันนี้บนหรือล่างปู อันสองตัวนี่
อันผู้มักล่างนั้นห้าแปดกับศูนย์สาม
ห้าแปดกับศูนย์สามโอ้
เออ
นี่ล่ะลงไปเหมาลอตเตอรี่มาศูนย์สามเลยปู
นี่แหละ
อันนี้คือเด่นในสูตรใช่ไหมครับปู่
ว่ามันเต็มจะเกือบแล้ว
โอ้โห
นี่แหละ
เติบหนึ่งเลยบ่ปูตัวนี้
อืมตามที่มันเคยเข้ามา ฟันปวดแข้ง
อืม
ปูฝันดีบ่ค่ะได้มา
ก็มันบ่ใครฝันหรอกกับอันเรื่องมัน
ครับ ส่วนมากเป็นเลขสูตรเนาะปู่เนาะ
อ่าอ่าเลขสูตรลูกมันบ่ใครพลาดดอกนี่เด้
อืมนี่นะครับปู่
นี่ตัวใดเนี่ยบุ
เป็นสูตรล็อกบ่ปู
นี่ล่ะ
ครับ
ซึ่งเศร้า
เอาจดตามนี้นะเบิกทรัพย์
อ
นั่นล่ะ
ื
อืม
มนี่บอกไปเหมามาแล้วเรียบร้อย เอาเจ็ดสองหาก็มีตัวปูนี่
เอาก็นั่นเด้
เอาให้หมดทุกตัวเลยปู่
เอาใส่มัน เออพอ
ปูอย่า
ปู่จด
สองหา
กักเด้ปู
มันอยู่ในนี่ล่ะหม้องมันบ่อน
อืม
สี่แปดหกเจ็ดสองห้าสี่แปดสามนี่เลยปู่
เนี่ย มันสิมาใส่กับ ห้า ฮะ
สี่แปดสามกับแม่นป่ะนี่
แม่นนั่นล่ะผู้ซื้อมื้อเช้า
อืมแปดหกก็มีได้ละปู่
จดให้หมดทุกตัวเลย
เออก็นี่ล่ะมันอยู่นี่ล่ะ
ครับ
แปดหกนี่ก็ดังอยู่เนาะแปดสาม
มันส่วนมากมันบนมันมาจั่งซั้นก็คือซุมนี้ล่ะโอ๊ยบ่คิดว่ามันสิมาศูนย์คักปานนี้
สิมาส่วนมากสิมาบนบ่ปู่บนล่างไว้บ่
บนล่างนั่นล่ะผู้ส่วนมากมันบ่อยากกลับนี่มันเขาคุมกลับให้ซื่อเดะ
อืม
กลับทุกที่กลับ
กลับนำตัวปูอันตั้ง
งวดใดก็บ่กลับ
อ่ะนี่ครับปู่
เที่ยออกตัวกลับนี่มันบ่ฮู้เนาะ
อืม
อ่ามันบ่รู้พิจารณาเอาลูกเอ้ย
ครับ
ด้วยโชควาสนา
อืม
บารมีของเราอันนี้กันจังโหดมาหลายๆ
แต่ว่าแต่ว่ารอบนี้คุณนายไม่ได้ส่งมาเนาะปู่เนาะ
บ่
อืม เป็นเลขสูตรปู่ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าเลขสี่ลูก
โอ
เอาของปูนี่ก็เข้าสู่งวดได้เป็นล็อกบ่ปู
้
จังหกมันมาหลายๆ มันสองมาเที่ยวมาตรงนั้น
ครับ
เออ
มีสองจริงกับสามเท่านั้นมันมาสองตัวคือกันกับมัน
สูตรนี้ทำมากี่ปีแล้วครับปู่
ห้าสอง
เมื่อว่ามันเดี๋ยวปู่เบิ่งพศก่อนปู่ว่า
เป็นปึกเลยอ่ะ
เพิ่นไล่มานี่หลายปีแล้วเดะ
ปี33จะบวชธรรมยุต
ปีสามสาม
อืม
สามสาม
ทำตั้งแต่ปีสามสาม อันนี้หกเจ็ดแล้วปู่
อืมห่วยมันมัน30กว่าปี
สามสิบกว่าปีแล้ว
สิบปีสามสิบกว่าปี
แต่กี้มันนั่นผู้เฮ็ดล็อก
อ๋อ
อันนั้นเป็นขึ้นคู่ขึ้นค่ายเขาเจ้าอันล็อกพวงมาลัย
อืมอืม
อ๋อ
สูตรพวงมาลัยก็มี
มี
เข้าดีบ่ค่ะสูตรนั้น
เขาก็มาจะจับใส่จังซี่ล่ะ
แต่ว่าสูตรนี้แม่นกว่าเหรอครับปู่
อ๋
ส่วนนี้แม่นกว่า
โอ
นั่นปู่บ่ค่อย้
อ
มัน
อันนี้สิเข้าตลอด
ที่เฮ็ดตั้งแต่ สปป.ลาวพู้นมามีได้เหลือตัวนี้
อืม
ตั้งแต่เลขลาวพู้นแม่มันเปิดในโลกแท่งมีสอน
โอ
โอ้ แม่นบ่ปู่
้ ไปตำลาวได้
โอ้
ลาวก็แม่น
ครับ
ตัวเดียวกันนี่บ่ปู่
อื
เลขลาว
ม
เลขลาวผู้เห็นตั้งแต่ปีผู้
เอาปู่
บ่หันก็ออกได้ปู่00เอาเลขไทยไป
เอาแล้ว
ก็นั่นแหละ
ออกลาว
แล้วปู่มีสูตรเลขลาวเหรอครับปู่
ก็อันนี้ล่ะอันซุมนี้ล่ะ
โอ
อืมอัน
้
ผู้เขียนไว้นี่ตั้งแต่สมัยลาวพู้น
เดียวกันบ่ปู่
โอ้ เป็นปึกเลย
น่ะเลขลาวที่ผู้เฮ็ด
ครับ
อ่ามาขอเบิ่งแหน่ปู่
นี่ผู้ยุ่ยไหมไอ้
อ่า อ่ะ
นี่ผู้เขียนไว้ลาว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 ไทยไทยไทย
เอาเอามาวางลงให้ดูหน่อยโอปอ
ป๊าดเป็นเต็มหน้ากระดาษเลย
มานี่
โอ
นะ
ผู้เขียนว่าอั่นเจ้ามือมันบ่มาจ่ายผู้เลยเซา
้
เออ
ปาด
จักสองสามหมื่นมา
จน
เจ้ามือเซาจ่าย
มาให้กูเซาแรงเซาแรง
เจ้าเจ้ามือไม่จ่ายป่ะปู่
บ่
ปาดเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
มัน
โอ
สูตรบั
อันนั้นเมีย
สูตรปู่ทำมาใช่ไหมนี่
บ่ธรรมดาเด้สามสิบปี
ป๊าดอันนี้คือ
เราคำนวณไว้
แต่สมัยอยุ่เลยไปซื้อ
สูตรส้มตำลาวนะครับ
เออพุ่นน่ะเราเฮ็ดไว้
โอ้มาเจอของแท้เลยได้นี่
เดี๋ยวนี้เศร้าแล้วบ่ปู่
โอ้
ใช่แล้วถึงเมื่อกิน
ถูกจนเจ้ามือไม่จ่ายเนาะ
เจ้ามือเจ้ามือติดหนี้ว่าซั่นโอ้ยคือบ่เฮ็ดเองแหน่ปู่
ถึงเมื่อว่าให้ปู
เดี๋ยวจะลองให้ปู่ทำให้ดูสักงวดนะ
อือปู่ลองเฮ็ดเบิ่งเป็นหยัง
นี่นะครับอันนี้คือสูตรหลวงปู่เนาะนะฮะเอา FC พิมพ์รอไว้นะครับผมใครอยากได้นะครับ
ทั้งนั้นซุ่ม มันบอกว่า
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ผมเป็นแนวทางของปู่นะครับเนาะเดี๋ยวเลื่อนมามันแสงแสงแดดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ FC แคปหน้าจอไว้นะครับ ผม แนวทางของหลวงปู่นะครับ
เปิดมาสามตัวมาแล้วมัน
สามตัวเลยเหรอปู่
บ้านเล็กของวันพฤหัสมันจะมาออกของวันศุกร์
ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ผม ปู่เลขล็อกนะครับ มีลุล้างนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อืมมักได้